สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเปิดค่าการมองเห็นเนาะจ้าเนาะ มาเปิดค่าการมองเห็นเด้อพี่น้อง พามาชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะจ้าเนาะ มาไถหุดนาจ้า มาไถนารอหว่านข้าวเด้อพี่น้อง <laughs> มาเปิดค่าการมองเห็นจ้า พามาชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง อากาศดีดีจ้า ทุ่งไฮ่ทุ่งนา มาชมรถไถนาเด้อ เปิดค่าการมองเห็นนะคะ พามาชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อจ้า มาเปิดค่าการมองเห็นพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบรรยากาศดีดีจ้า มื้อนี้อากาศครึ้มๆ จ้า มื้อนี้คือจั่งฝนสิตกล่ะพี่น้อง แต่ก็บ่ตกเนาะจ้าเนาะ ตกแล้วมื้อคืน บรรยากาศดีดีจ้า บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ชมทุ่งไฮ่ทุ่งนา จ้า มาเปิดค่าการมองเห็นจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ <laughs> ที่เข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แม่เสถียรมาเปิดค่าการมองเห็นดอกจ้า ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณดวงตานางฟ้าสวรรค์ 30 ล้านดวงตานะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณมากมายเด้อ <laughs> ขอบคุณดวงตานางฟ้าสวรรค์นะคะ พามารับชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาดอกพี่น้อง มาเปิดค่าการมองเห็นเนาะจ้าเนาะ <laughs> ขอบคุณมากมากเด้อ ชมทุ่งไฮ่ทุ่งนาไปด้วยกันนะคะ เสียงรถไถดังเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> มาชมรถไถนาเนาะจ้าเนาะ เตรียมหว่านข้าวจ้า ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบรรยากาศดีดีจ้าพี่น้อง บ้านพี่น้องบรรยากาศดีบ่น้อมื้อนี้ บ้านแม่เสถียรอากาศมืดครึ้มจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ เพราะว่ามื้อคืนมีฝนตกไปเนาะจ้า ฝนตกเมื่อคืนแล้วค่ะ เมื่อคืนฝนตกแล้ว ตอนเช้ากะเป็นสีครึ้มๆ คือสิตกอีกล่ะจ้าพี่น้อง บ้านพี่น้องหว่านข้าวไปเนาะ <laughs> บ้านแม่เถียนน้องก็สิไถหุดแหมจ้า เริ่มไถหุดแล้วพี่น้อง บ่ทันได้หว่านเนาะจ้าเนาะ บ่ทันได้หว่าน เพิ่งสิเริ่มไถแหมจ้า มาไถหุดไร่หุดนา เตรียมหว่านข้าวนาปีเนาะจ้า รับชมรถไถไปนำกันเด้อพี่น้อง เสียงรถไถก็ดังดังจ้า รถไถคูโบต้า 50 แรงเสียงดังจังเลย <laughs> ขอบคุณดวงตานางฟ้าสวรรค์ 21 ล้านดวงตา ขอบคุณมากมายนะคะ คุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง แม่เถียนก็บ่ทันได้หว่านดอกจ้าพี่น้อง แม่เถียนก็หองก็ได้มาไถหุดเนาะจ้าเนาะ ลางคนเพิ่นก็หว่านจะว่าเกิดแล้วล่ะจ้า นี่แม่เถียนก็บ่ทันได้หว่าน ผู้เพิ่นหว่านก็เกิดแล้วเด้จ้า อุ้ย ชมไปด้วยกันนะคะ ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีดีพี่น้อง <laughs> พามาชมทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อมื้อนี้ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมากเด้อ มื้อนี้แม่เสถียรมาเปิดค่าการมองเห็นจ้า บ่ได้เปิด บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ได้เปิดค่าการมองเห็นโดนแล้วจ้า ขอบคุณมากมากเด้อ ดวงตานางฟ้าสวรรค์ <laughs> เสียงรถไถดังๆ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวถอยออกก่อนนะจ้า เสียงรถไถดังแฮงแฮง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณดวงตานางฟ้าสวรรค์เด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะ จะได้มีกำลังใจสู้ต่อ สู้งานต่อเนาะจ้า <laughs> สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สู้สู้ต่อไป สู้ไปด้วยกันนะคะ ดวงตานางฟ้าสวรรค์ 9 ล้านดวงตา ขอบคุณมากมายเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟ <laughs> ไถกะเข้าดีดีพี่น้อง รถไถ เพราะว่าฝนตกใส่แล้วเนาะจ้าเนาะ ไถผานห้าพี่น้อง เอาผานห้ามาไถไฮ่นาเนาะจ้าเนาะ ผานสามกะไถได้อยู่ดอกจ้า แต่ว่าเวลาเฮามาลง เวลามีน้ำมันสิล่มแหมพี่น้อง ก็เลยใส่ผานห้าเนาะจ้าเนาะ มันก็สิบ่ได้เข้าเลิกปานใดนะ ผานสามมันก็สิลงเลิกกว่ากัน เวลามีน้ำเฮาลงมันสิล่มแหมจ้า แต่ผานห้ากะเข้าดีดีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนตกมาใส่ของเฮาแล้ว เฮาก็เลยไถเข้าดีอยู่จ้า มารับชมไปด้วยกันนะคะ บ้านพี่น้องไถไปน้อ หว่านไปน้อพี่น้อง ขอบคุณมากมากเด้อ สวัสดีค่ะ คุณวันชัย แม่นบ่ แม่เถียนไปเอาไอ้แว่นตาก่อน ลืมเอาแว่นตามาแม่จ้า ขอบคุณมากมายนะคะ คุณวันชัย ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชม <laughs> ย่างไปเอาแว่นตาก่อนพี่น้อง บ่ได้เอาแว่นตามานำ มองบ่เห็นเนาะจ้าเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจกันเนาะจ้าเนาะ พอได้มีแรงสู้ต่อไปเนาะจ้า <laughs> แม่เถียนหาแว่นตาก่อน มีแว่นตาก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอบคุณมากมายเด้อ คุณวันชัย วรรณชัย ขอบคุณมากมากเด้อ วรรณชัย มงคลวิจิตร ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ชมรถไถล่ะจ้า พามาชมรถไถเนาะจ้าเนาะ อยู่บ้านคุณวันชัย ไอ้ไถไปเนาะพี่น้อง หว่านข้าวไปเนาะจ้า หรืออยู่ทางใดเนาะ จังหวัดใดเนาะ นี่แม่เถียนอยู่อำเภอมันจา จังหวัดขอนแก่นเด้อจ้าเด้อ บ่ทันได้หว่านอยู่พี่น้อง เพิ่งเริ่มลงนาลงไอ้ไถหุดเนาะจ้าเนาะ บ่ทันได้หว่านกันจ้า ทางบ้านนาจาร ทางบ้านพี่น้องหว่านไปเนาะ <laughs> แต่ว่าทางไอ้ร้อยเอ็ดทางพุ้นเพิ่นหว่านแล้วเด้ แม่เถียนไปมื้อนั้นเห็นข้าวเพิ่นเกิดดีแล้วแม่จ้า ทางบ้านนาจาร ทางอำเภอมันจาบ่ทันได้หว่านกันอยู่ ของก็เริ่มลงไถแม่จ้า ทางไกลทางนั้นนั่นขี่รถผ่านของเพิ่นเกิดเบิดแล้วพี่น้อง อยากไล่เสียงรถไถบ่ <laughs> ถอยออกก่อน <laughs> เสียงรถไถก็ดังแฮงแฮงจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมายเด้อที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ คุณวันชัย มงคลวิจิตร ขอบคุณมากมายนะคะ <laughs> ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งชมบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้า บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา โอ้ สวัสดีค่ะ คุณกุลศักดิ์บ่ แม่เถียนอ่านถืกบ่เนาะเนาะ กุลศักดิ์ ชัยสวัสดิ์ ขอบคุณมากมายเด้อ ผมอยู่โคราช กำลังไถอยู่เหมือนกันครับ โอ้ บ่ทันได้หว่านบ่จ้า อยู่โคราช จ้าแม่เถียงกะพึ่งไถคือกันล่ะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจคุณออโต้ จ้า คุณออโต้จ้าระยาทักทายสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเด้อคุณออโต้เด้อ <laughs> คุณภาษาอังกฤษก็ทักทายขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณมากมายนะคะที่เข้ามารับชม <laughs> วันนี้แม่เสถียรมาเปิดค่าการมองเห็นค่ะทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีดีพี่น้อง <laughs> อ้อมซอยบ้านนาเจโยเจโยมาเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้ออ้อมซอย <laughs> อ้อมชอยบ้านนาขอบคุณมากมายนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพามาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจากคุณอ้อม <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะชมบรรยากาศดูจ้าบรรยากาศดีดีคุณอ้อมมองดู <laughs> อ้อมจอยบ้านนาทั้งบ้านบ้านเขาไปเนาะคุณอ้อมจอยนี่เนาะ บ้านไปจ้า อยู่จังหวัดไหนจ้า ขอบคุณมากมายเด้อคุณภาษาอังกฤษขอบคุณมากมายนะคะที่เข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะ มาชมทุ่งไร่ทุ่งนาจ้าเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านแม่เถียนดูฝนตกมื้อคืนแม่จ้าพี่น้อง ฝนตกมื้อคืนตอนเช้าก็เย็นสบายดีอยู่จ้าบ่ทันได้ร้อนเนาะจ้าเนาะแดดบ่ทันได้มี คุณออโต้ สวัสดีค่ะคุณออโต้ ขอบคุณมากมายเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจแม่เสถียรขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> อยู่กลางทุ่งค่ะอยู่กลางทุ่ง <laughs> แม่เสถียรอยู่กลางทุ่งนะคะคุณออโต้ทักทายจ้าทักทายสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากมายเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะชมรถไถนาเด้อบัดนี้เด้อแม่เสถียรจะให้ดูรถไถนะคะ <laughs> ดูรถไถนานะคะ บรรยากาศดีดีค่ะคุณออโต้ อ้อมจอยบ้านนาก็โยโย่มาฝนตกบ่จ้าคุณอ้อม เมื่อคืนฝนตกบ่ อยู่บ้านแม่เถียงกับตกอยู่แต่บ่แห้งแม่จ้าเมื่อคืน ตกอยู่บ่แห้งเนาะจ้าเนาะคุณออโต้อยู่บ้านเมื่อคืนตกบ่เนาะคุณออโต้ <laughs> ราคาอะไรราคาเนาะ <laughs> ขอบคุณมากมายเด้อ แม่เสถียรพามาชมทุ่งนะคะ <laughs> ดูรถไถนาไปด้วยกันนะคะ รถไถนาคูโบต้า 50 แรง อ๋อ ตกอยู่บ่จ้าฝน บ้านแม่เถียงกะตก เพิ่งตกหว่าง 2-3 มื้อนี่ล่ะจ้า แต่ก่อนนี่ก็บ่ตกดอก แดดแดด ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้อง ขอบคุณมากมายเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้าเนาะ ชมทุ่งไปด้วยกันเด้อพี่น้อง <laughs> ทุ่งไฮ่ทุ่งนากับบรรยากาศดีจ้า อยากให้ชม อยากให้เห็นนำกันเนาะจ้าเนาะ <laughs> ผู้เพิ่นทำงานอยู่ทางไกลเพิ่นก็สิคิดฮอดบ้านอยู่เด้เนาะพี่น้อง คิดถึงบ้านเด้อ <laughs> ไม่ต้องลบข้อความก็ได้เด้อจ้า ปล่อยไปเลย ไม่ต้องลบเด้อ เปิดค่าการมองเห็น ไม่ต้องมาลบข้อความก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากมาย ชมทุ่งบรรยากาศดีดีพี่น้อง ตามไปดูรถไถนะคะ ตามไปดู ไถได้ 1 ไร่แล้ว ไถเขาดีดีพี่น้อง ฝนตกใส่มื้อคืน ไถง่ายไถดี ขอบคุณดวงตานางฟ้าสวรรค์ 14 ล้านดวงตาเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ พาเดินชมทุ่งไปด้วยกันเด้อ <laughs> บรรยากาศดีจังเลย อุ้ย บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศเย็นสบาย มาชมไปด้วยกันเด้อพี่น้อง มึงดู บรรยากาศดีดีจ้ะ อยากให้เห็นบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาถ่ายทำทุ่งไฮ่ทุ่งนาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ ผู้ใดอยู่ทำงานอยู่ไกลๆ ก็คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ชมบรรยากาศไปด้วยกันเด้อจ้ะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ผู้ใดทำงานอยู่ทางไกล อย่าคิดถึงบ้านเด้อ <laughs> แม่เถียนพามาชมทุ่งไฮ่ทุ่งนา อย่าคิดถึงบ้านเด้อจ้า ไถไร่ไถนาแล้ว เตรียมหว่านข้าวแล้วนะคะ เตรียมหว่านข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย มันเดือนไหน เดือน 6 แล้วเนาะจ้าเนาะ เดือน 6 แล้วนะคะ ขอบคุณมากมายเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาแวะดื่มน้ำเย็นๆ บ้านแม่เสถียรก็ได้เด้อ แวะลงมาดื่มน้ำเย็นๆ ก็ได้นะคะ <laughs> เชิญลงมาดื่มน้ำเย็นๆ ก็ได้เด้อ 18 ล้านดวงตา <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ <laughs> มื้อนี้แม่เสถียรมาไถนาค่ะ <laughs> ทักทายจ้า สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะแม่ที่เข้ามาทักทายเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ <laughs> มาชมบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้าคุณแม่ <laughs> บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเย็นสบายจ้า มื้อคืนฝนตกจ้าแม่ เลยเย็นสบายดี อากาศดีดีจ้า เบิ่งดูคุณแม่ <laughs> ขอบคุณมากๆ เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจคุณแม่ ขอบคุณมากมายนะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้า พามาชมทุ่งนะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ พี่ชิด ชีวิตดีดี สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ พี่ชิด ชีวิตดีดี <laughs> พามาชมทุ่งไร่ทุ่งนาจ้า บรรยากาศดีดีพี่ชิด <laughs> แม่เสถียรมาเปิดค่าการมองเห็น อยากให้พี่น้องเบิ่งไอ้บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาแหมจ้า ก็เลยมาอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆ เด้อ เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ชิด <laughs> ที่เข้ามาให้กำลังใจ เดินทางปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณมากมายเด้อพี่ชิด <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ ชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่ชิดดู บรรยากาศดีดีจ้า ทุ่งไร่ทุ่งนา ขอบคุณมากมายเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอให้พี่ชิดเดินทางปลอดภัยเด้อ <laughs> มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ <laughs> ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ มาเปิดค่าการมองเห็นจ้า ขอบคุณมากมายค่ะ อยู่กลางทุ่งเลยเด้อจ้า กลางแดดกลางทุ่งเลย <laughs> เหงื่อกำลังไหลแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ยืนอยู่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้าพี่ชิด <laughs> ชีวิตดีดี <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ <laughs> อยู่กลางทุ่งเลย ยืนอยู่กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้า บ่ทันได้มีแดดแหมจ้า แสงแดดอ่อนๆ อยู่เนาะจ้าเนาะ ก็เลยอยู่ได้ บ่ทันได้ฮ้อนปานใดพี่น้อง ก็เลยอยู่ได้เนาะจ้าเนาะ พามาชมรถไถนาล่ะจ้าพี่น้อง ชมรถไถนานะคะ <laughs> ขอบคุณมากมายเด้อพี่ชิด คุณภาษาอังกฤษ <laughs> สวัสดีครับผม คุณเสถียรคนงาม <laughs> ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณมากมากเด้อ <laughs> แม่เสถียรอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ <laughs> ขอบคุณมากมาย <laughs> เสียงรถไถกะดังดังจ้าพี่น้อง ถอยออกก่อนพี่น้อง <laughs> เสียงดังมากเลยจ้า ไถข้าวดีดีจ้า เบิ่งดู ฝนตกใส่แล้วแหมคุณแม่ ฝนตกใส่แล้วไถข้าวดีดีจ้า ผานหญ้า ผานหญ้า ไถเตรียมรอสิหว่านข้าวเนาะจ้าเนาะ ไถเตรียมรอสิหว่าน เรียกผมไก่ก็ได้ครับ <laughs> เรียกคุณไก่เนาะจ้าเนาะ โอ้ ขอบคุณมากมายนะคะ คุณไก่ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ พามาชมรถไถไถนาค่ะ กลางทุ่ง <laughs> พามาชมกลางทุ่งจ้า <laughs> มื้อนี้อากาศดีอยู่จ้า บ่ค่อยแดด แดดอ่อนๆ จ้า มื้อคืนมีฝนตกเนาะจ้าเนาะ ก็เลยเย็นสบายอยู่จ้า นี่บ่แดดปานใด <laughs> ขอบคุณมากๆ เด้อคุณไก่เด้อที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ แม่เสถียรมาเปิดค่าการมองเห็นจ้า ขอบคุณมากมายเด้อ อยู่จังหวัดใดน้อคุณไก่จ้า อยู่จังหวัดใดจ้า ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่น้อจ้า ทำงานอยู่ทางไกล <laughs> ถามข่าวนะจ้า ถามข่าว <laughs> พอดีผมออกมาทำธุระข้างนอก เลยลงมาแวะให้กำลังใจครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ อยู่จังหวัดใดเนาะจ้าคุณไก่ ขอบคุณหลายๆจ้า อยู่อุดรครับ โอ้ อุดรฝนตกดีอยู่เด้เนาะจ้าเนาะ อุดรฝนตกดีอยู่จ้า หัวใจกอดๆ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> คนอุดรน้ำใจดีตัวจ้า <laughs> คนอุดรน้ำใจดีเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ คุณไก่ สวัสดี <laughs> ขอบคุณมากๆเด้อคุณไก่เด้อ <laughs> ที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากมาย สวัสดีนะคะ <laughs> คนอุดร อยู่ใกล้ๆกันเนาะจ้าเนาะ แม่เถียนก็อยู่จังหวัดขอนแก่นนี่แหละจ้า เบิ่งกลางทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศดีดี คุณไก่เบิ่งดู บรรยากาศดีจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาแวะให้กำลังใจกันเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณมากมายนะคะ <laughs> ใช่ครับ ฝนเพิ่งหยุดตกครับ แต่ท้องฟ้ายังมืดครึ้มครับจ้า ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่เนาะจ้าเนาะ ฝนนี่ มื้อคืนตกบ่จ้า อยู่ทางอุดร ทางอุดรแต่เก่าฝนดีดีพี่น้อง แต่ก่อนแม่เถียนก็ไปอยู่ทางอุดรล่ะจ้า ไปอยู่ 5 ปี แม่เถียนไปอยู่อุดร 5 ปี <laughs> ก็เลยกลับมาอยู่ไอ้อำเภอมันจาจ้ะ อยู่อำเภอไอ้ อำเภอหยังก็ล่ะ ลืมแล้ว <laughs> อยู่บ้านห้วยผึ้งแหมจ้า อำเภอศรีธาตุ แม่เถียนไปอยู่อำเภอศรีธาตุเด้คุณไก่ ไปอยู่อำเภอศรีธาตุได้ 5 ปี 6 ปีแล้วจ้ะ <laughs> ขอบคุณเด้อ ทางอุดรฝนดีดีแต่เก่า บ่ค่อยแล้งเด้อจ้า ทางอุดร ตกครับ แรงด้วยครับ มีลมแต่ไม่แรงเท่าไหร่จ้า หว่านข้าวไปจ้าคุณไก่ อยู่บ้านแม่เถียนก็ตกบ่แฮงคือกันล่ะ ตกพอซุ่มก็ดีอยู่คือเก่าล่ะเนาะจ้าเนาะ ขอให้ตกเถาะ <laughs> บ่อยากให้ตกแฮงปานใดดอกจ้า <laughs> ย้านลม <laughs> อ๋อ โอเคครับจ้า ขอบคุณมากๆเด้อ แต่ก่อนไอ้ตะกี้ก็ไปอยู่ไอ้จังหวัด เอ้ย อำเภอศรีธาตุ บ้านห้วยผึ้งแหมจ้า ขอบคุณมากมายนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ <laughs> ชมรถไถเนาะคุณไก่เนาะ <laughs> ชมรถไถเนาะจ้าเนาะ ชมรถไถเด้อ <laughs> ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณดวงตานางฟ้าสวรรค์ คุณไก่มีช่องบ่จ้า คุณไก่ทำช่องไหมเนาะ ผมไม่ได้ทำนาครับ ผมอยู่ในเมืองอุดรเองครับ อ๋อ จ้ะ ชมคนสวยด้วย นี่ <laughs> โอ้ย ขอบคุณมากมายครับ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ คุณไก่มีช่องบ่จ้ะ เปิดช่องบ่ หรือได้ทำช่องบ่จ้ะ ไม่ครับ โอ้ ขอบคุณมากๆ เด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะจ๊ะ บ่มีช่อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ <laughs> อังคณา บุญลอย ขอบคุณเด้อ ทักทายจ้า สวัสดีค่ะ คุณอังคณา เฉลิมชัย ขอบคุณมากๆ เด้อ <laughs> ทักทายสบายดีจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ คุณอังคณา คุณเฉลิมชัย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้แม่เสถียรมาเปิดค่าการมองเห็นกลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้า บรรยากาศดีดี <laughs> สวัสดีครับ คุณอังคณา จากคุณไก่นะครับ <laughs> คุณไก่ทักทายเด้อ คุณอังคณา ขอบคุณมากๆ เด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ยืนอยู่กลางทุ่งเหรอจ้านี่ กลางทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลยเนี่ย <laughs> พามาชมบรรยากาศ <laughs> แดดอ่อนๆ <laughs> เหงื่อกำลังไหลแล้วล่ะพี่น้อง ยืนไปยืนมาเหงื่อก็ออกแล้วล่ะ แดดอ่อนๆ คุณไก่ก็สวัสดีครับ คุณเฉลิม จากคุณไก่นะครับ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ทักทายกันสบายดีกันทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีกันไปมาอยู่นี่แหละ <laughs> เดี๋ยวผมขอตัวกับออฟฟิศก่อนนะครับจ้า ขอบคุณเด้อ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆ เด้อ คุณไก่เด้อ คุณหลายๆ จ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณมากมายนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อคุณไก่ แม่เสถียรก็จะเดินต่อ <laughs> วินบ่จ้า <laughs> เสิร์ชไปเสิร์ชมา จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมายนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ ขอบคุณมากๆ ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะครับ เอ้ย ฮ้อนแล้วบาดนี้ <laughs> แดดออกแล้วจ้า แดดออกแล้วพี่น้อง แดดออกแล้ว เอาแม่เสถียรก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ้าเนาะ ขอลงไลฟ์ก่อนเด้อ พี่น้อง ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ แดดออกแล้ว ฮ้อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ